ใช้ฟรี Wi-Fi ทำเงินหายได้นะ พีชเชื่อว่าหลาย ๆ คนชอบช้อปปิ้งออนไลน์เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็รวดเร็วถูกต้องไหมคะ บางคนก็เก็บเงินปลายทาง บางคนก็จ่ายผ่านบัตรเครดิต ซึ่งผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้และยังได้แต้มสะสมอีกด้วย แต่ทุกวันนี้อะไร ๆ มันก็ไม่ปลอดภัยค่ะ เรามักได้ยินข่าวการถูกแฮ็กข้อมูลบัตรเครดิตอยู่บ่อย ๆ วันนี้พีชมีคำแนะนำดี ๆ ในการใช้งานบัตรเครดิตให้ปลอดภัยมาฝากกันค่ะ หก วิธีการใช้งานบัตรเครดิตให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ข้อแรก อย่าปล่อยให้บัตรเครดิตคลาดสายตา ให้นึกถึงตอนที่เราไปซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้า เราก็จะยื่นบัตรเครดิตให้กับพนักงาน แล้วเราก็ยืนเม้าท์มอยกับเพื่อนไม่เดินตามไปที่จุดคิดเงินถูกต้องไหมมันไม่ปลอดภัยไง เราควรจะเดินตามเขาไป เพราะว่าถ้าพนักงานแอบถ่ายรูปบัตรเครดิตของเรานะ เขาเอาไปช้อปปิ้งออนไลน์แทนเราได้เลยนะ ข้อสอง ให้ระวังเลขท้าย สาม ตัวของบัตรเครดิต เพราะความสำคัญของมันก็คือเอาไว้ยืนยันตัวตน ถ้าเกิดเขามีเลขท้าย สาม ตัวพร้อมกับเลขหน้าบัตรของเรา เขาก็เอาไปใช้แทนเราได้เหมือนกัน ทางที่ดีหาสติกเกอร์มาแปะไว้ก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งค่ะ ข้อ สาม อย่าจดบันทึกข้อมูลบัตรไปทั่ว ไม่ว่าจะจดใส่กระดาษ ใส่สมุด หรือบันทึกอยู่ในคอมพิวเตอร์ก็ตาม เพราะมันเป็นระบบออนไลน์ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าจะเก็บข้อมูลเราอย่างดี แต่ถ้าถูกแฮ็กขึ้นมายังไงมันก็ไม่ปลอดภัยหรอกค่ะ ข้อ สี่ เลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าที่ไว้ใจได้เท่านั้น เราควรเลือกซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือค่ะ เราดูรีวิวเยอะๆจากคนใช้จริง แล้วเราค่อยตัดสินใจ อย่าเห็นแก่ของถูกเพราะเราอาจจะเสียเงินฟรีนะคะ ข้อ ห้า ระวังฟรี Wi-Fi จำไว้ว่าอย่าทำธุรกรรมออนไลน์กับฟรี Wi-Fi ในที่สาธารณะเด็ดขาด เพราะเขาอาจจะแอบดักจับข้อมูลของเราอยู่ ถ้าจำเป็นต้องทำจริงๆนะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือปลอดภัยที่สุดค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารต้องใส่ใจนะ สมัยนี้เงินเข้าออกบัญชีนะ ธนาคารอ่ะเขาแจ้งเตือนแทบจะทันทีอยู่แล้ว เราต้องดูสักนิดนึงว่าใช่เราหรือเปล่าที่เป็นคนทำธุรกรรมนั้น ถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจเงินออกหมดบัญชีไม่รู้ด้วยนะ ทั้งหมดนี้เป็นคำแนะนำดีๆ เพื่อให้เพื่อนๆช้อปปิ้งออนไลน์กันอย่างปลอดภัย สำหรับวันนี้พิชไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย